สวัสดีค่ะสาวเลยในตังแดรันกินนะคะรือช่องกับบิวโรเอชชั่นแนลนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ดาร์ตมอลนะคะวอทโทที่ซาน,น,นดิเองดารลิ to toe. กัตชูโชนะคะก็จิเป็นก้อนหินที่เห็นนั่นแหะนะคะลุกอ่าวป้าลูกเมาเดินออกกํ <Perfect. S 2> าลังกายแลยะะ้วกับขอบขั้วกับ <Perfect. S 1> กับ,บว่าเลยว่าสิเดินกันไปไซกับเดินอ้อมอยู่นี่แหละคะ่ะแต่ภ hmm. าพเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆ mm hmm. เนาะ Yeah, I feel hot now. Yes. Yeah. <laughs> ตรงนี้ไม่มีลมเลยนะคะ No wind is very good ส่วนลูกหูลูกตาเขาจะมีพวก farmer พ <c oughs> <c oughs> วกเป็นฟาร์มนะคะเขาก็ใิเรียงแกะวผสมทมองนี้เขาสำหรับเรียงสัตว์ัสุทอปสุสัตว์ เลียงแกะเลียงง่ว่าโพนี่มันก็จะเป็นสนมากเป็นเขาเป็นธรรมชาตินะคะแม่บ้านเย็บแนวอันที่ขาดผมแต่เอามาขาดหูมองดีเพราะว่ายามันลมมันมันมันเย็นเย็นหูแล้วมันปวด ทาว่าหอนบอก,กับห้อนอู่ค่ะเพราะว่าใส่เสื้อกันหนาวกับถอดอยู่พอกันเดินมันก็รอนเพราะว่าเศร้าเดินคันมีร่มกันหนาวกันเย็นจักน่อยอยู่เดินกันต่อไปนะคะก๊อสโอ้ต้องระวังต้องระดั บ้านจะเห็นนะคะเป็นบ้านที่เขาทายหนังเรื่อง w a r h o r s e ตอนกระวุ้นพาย,ยูนะคะเป็นบ้านที่เขามาสั่งเป็นหนังแต่ว่าก็อาศัยพวกคอมพิวเตอร์ซอยเพราะว่าเขาบอให้อนุญ,ญาตให้คุดให้เฮตอีหยังทั้งสินนะคะอยู่อยู่มอนี่เพราะว่าเป็นอุทยานแห่งชาตินะคะ กับโมเมนมีแต่แม่บ้านนะคะคนอื่นเขาก็พาก,กันมาเดินนี่กันมาสันตอ, <c oughs> อย่างไรกับห่อนตัวบานอันเนี้ยมากมารรัดใส่ผมกะเอาออกแล้วมันห่อนมาเดินได้ช่วงหนาะร้อนช่วงสีลบบฝนบ่ลมนะคะถคาสมันสีอุ้ย ทีมากับตกอยู่นะคะคันช่วงนั้นหนาวอยู่นี่เพราะนั้นอยู่สูงขึ้นมาจักน้อยอันข้อเขาเนี่ยขี่นะคะเออใช่ขี้แกะขี้วัวดด้วยโซฟีเดินกับพอบ้านนะคะอยู่คน ตอนสางเขาไกคค่ข้นม่เฮ็ดแบบว่าอย่าใเห็นเป็นในหนันงแบบไรเขาไก่เฮ็ดแต่ว่าหลังจากสร้างนังเรียบร้อยแล้วเขาจะคลองนังเขาก็บอกว่าให้เฮ็ดมันกลับม,มากขึ้นในสภาพเ่ามีลำธารเล็กๆด้วย

เรายังเดินกันไปเรื่อยๆนะคะตามหลังพ่อกับแม่อยู่พ่อเดินออกหนะะ้าเรามีเข็มทิศนะคะเราเดินตามเข็มทิศไปนะคะชี้ไปตามลูกศรเราต้องเดินไปตรงนี้นะคะออด The bird yeah, the I don't even see them anyway. But I see that I fly on the top of their neck. I believe like that anyway. <laughs> oh They look at them, and then we should especially the winter. Yeah. Let me show you to go. Where are you ready to go? Hmm? Where do you reckon we should go? I don't know. There look over there. Yes. There, see all that? That, if you walk through that, you'd be sinking up to your knees in it there. There, yes. Yeah. It's, it's, it's... But normally, that is, this is all water. All flooded. Oh, God, yeah. My fields are feeling this way! Do you wonder what happens if oh, okay. yes. they get to this point? Oh, look, yes. If get to this point, they go. Ah. Oh. How do we go there then? Turn around and go that way. <laughs> really yeah unless you want to wait through that up to so it's you it's deep yeah the mud the how, how are we gonna go there then Right, come on matthew sophie come on come the same time quick across this first <laughs> So you go through that, come dip. on, you go you'll first. Come us. on, the kid, come on. Come on, sir. So. How deep? Ah. Soft. Yeah. Ah. Ah. Oh Matthew, get out! Do we have to go through that? Yes, come on, sir. Quick. Oh, go true. that way. No, there, there. Look, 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 Don't go there. Look. Sophie, oh, should not like that. สามีพาดเดินนะคะเพราะ<อ>รรว่าจบเสียงนกวันนกมันอยู่จังเด๋มนเน็ตมันอยู่ตามพื้นดินนะคะ It's lovely, lovely view. Why you carry the rock? ตรงนี้เป็นที่ฝังคนมาก่อนนะคะห้าล่องฟ้าได้ยุทอกับเบ้ e แฝ่ e o u ฟี่เผ e เฮียต้าวเซียน year. เพราะว่าไม่มีววยก่อน แต่ว่าตอนนี้คงไม่มีศพแล้วก็คงจะดิกออกไปแล้วล่ะค่ะ on, Have some drink Have some drink เ <c> ห <oughs> ็นแกะไหมคะเพื่อนๆคะเราจะพาทุกคนมาดูแกะที่อิงแกฤษนะคะ สีพากันไปเดินมานะคะเราเดินเหมือนเซอร์คิลนะคะเหมือนวงกลมนะค <c> ะ <oughs> แล้วก็มีวัวด้วยอาซิล้มที่นู่นปูนมีคนขี่มาอยู่ไกลๆน่นจนว่าไปเมืองไทยว่ามีฟรามแกยอยู่พัทยาเย้ เราเป็นยังคือว่ไปเบิรงยูนีก็มีหลายนะคะปรได้เสียงเงิ่อนพ้อมกันตัวบ้านกับลูกกเล่พวกวากันไปเบิรงลูก I know what is it yeah Man with the horse, maybe I can come to look after that sheep. What are they doing over there? The Sorry? The kids. Oh, that's the case. The oh, they're they're, normal, they're normal they're right there. That's way the shallower. Oh, They are under there. เป็นลุมศพสมัยโบราณนะคะเป็นลุมศพสมัยโบราณตอนนี้เข่ากับเป็นสำหรับเอ่อสมัยตะกี้นะคะเต้าเซงเยสโกวะสังทรว่าหันกุปีเออหันดิเอสโกวะสันสามีภาพประวัตินะคะ history ประวัติศาสตร์นะคะสำหรับคนตั้งเท้าเขาก็เอาเด้หน่อยที่ว่าเกิดโดยที่พ่อแม่ บเดต่งงานแบบเป็นชูเป็นยังพอสมัยตะกี้เขาไม่ยอมรับนะคะคันผู้หญิงท้องโดยสีโบเแต่งงานนะเขาบ่รับเด็กหน่อยที่ทเกิดมากั่นตายเขาก็บริห้ฟังในในเชิดน,นะคะก็ต้องเอามาฟังอยู่หม้ออยงสีคนมาเดินไล่นะแกะนะคะแกะไอเป็นสีน้ำตาลนะ่ะ วัวนะคะวัว <c oughs> เขาเกิดิมิมองจอดรถนะคะเป็นคาภาคแต่กับว่าเชื่อว่า e x a c t คหรือคาภาคดอกเป็นมองสำหรับจอดรถได้ละกันหลังจากนั้นก็ให้คนมาเดินนะคะมันก็สิมิมองเดินไม่มีอะไรขายนะคะมาชมธรรมชาติล้วนนะคะ ถ้าอยากกินอะไรก็หอน้ำหอข้าวมากินเองนะคะที่นี่หอแล้วก็เก็บขยะกลับไปด้วยนะคะนี่ก็เอิรนเคสนะคะซึ่งเท่กับมองฟังแต่แต่สมัย100เดลดโกยังเท่าเขากร้ังสย่า สองร้อยสาปีแต่บางทีกับเปลี่ยนมาเป็นมองสำหรับอ่านหน้า้สัตว์กินนะคะมันนี่แต่ธรรมดานเนี่ยมีหินติดอยู่นี่ยมาพูดเ้ยก็เพลเ้ามาสมัโซฟีพูดจะเล็กเดาไปเข้ามาพี่้า ยินเสียงแกะไหมคะเ,เพื่อนเพื่คะ <Yeah. S 1> เ,เพื่อนเพื่คะเราจะพาเ,เพื่อนเมาดูแกะกันนะคะ <laughs> หน้าตาแกะจะเป็นอย่างนี้เลยแบ๊วอร์ดสีอะ เราจะเดินไปตรงนน้นนะคะตรงที่มีก้อนหินอยู่เสียงนก คนเดินในฟูพรนะอเนที่ตาอิบิพากิงทงผุนนะคะมองเห็นดูวิวนะคะสวยมากฝุนแมทที่กับโซฟี่เล็ไกลโซฟีคัดอะ c r อสท to ิสไซ Cut across. ข้าดข s ามข้าวที่ข้าดย่างเ่าทันลูกเราไม่รอแล้วนะไปต่อไม่รอแล้วนะ ทึ่งมองนี่บ่คอยมีลมโอ้แม่มีล่ลมแล้ว ของขีมะเข้าผู้สบินดี Yes. ตรงนี้ที่เห็นนี่เป็นเหมืองเกานะคะเป็นไม้เกานะคะมีกำแพงมีหนั่นมีนี่นตามเสื้อกันหนาวจะถอดอีกนะฮอนลมจักน่อยนะคะ ตาร่มถะล่มนต้นมดนม้ำก็พวงเงาเข้าออกพอถ,ถึงล่มมันก็เย็นเป็นเหมืองเก่านะคะที่เขาเคยเห็ดเหมืองสินะบ้านนี้ก็โมมีเขาว่าเห็ดกันแล้วก็ยังมีเสาเป็นบ้านเป็นยัง Long, long time ago. <laughs> แคะนะคะที่มันเองทำธรรมชาติอันนี้บาดตัวใหญ่เลยถ้าเราติมสโคนี่พวกพวกโฮสหนอ่อยโอ้ล้วก็ห้าพวกนี้อันนี้แหลยดีสมอลวันโอ้เห็นตะกนถ่ายรูบก,ก็ได้โอ้เย่พวกนี ไปเองสิแหละอ,อาหารหยาดเอ่อยู่มอแกะด้วยกันแกะก็กะกอยู่คุณกนนี้ขี่ขานนวๆอ,อันนี้ม่วตัวใหญ่ขั้วขนหลายพร้อมอันนี้ทั้องมาหลายซัมยูสก์ ้ามาเบอ,อรห่วงถิเนี้ยเรามาพานนักเรียนมานักเรี้ยนทหารเล่ามากเขาขายเมื่อเดินออกปลาเข้ากกศสิมาแถวนี้กันนะคะเกศสิมาพักอยู่นีนแกะแกะโอ้ยางๆเล็กน้อยแถวนี้อันนี้สิมีลำธารสำรับนี่สำ,สำรับให้ซัดดื่มนะคะมันก็นเลยแบบว่าตรงไม่ยากว่าสีหาหน้ำยังให้ นี่ครับที่บางเสาไทยคลิปไลน์นี่เดินขึ้นไปทั้งนี้นะคะเนี่ยฝนมาเที่ยวกับโซฟีอยู่ใกล้ๆโคโอ้มีป่าเดี๋ค่ะแม่บ้านเราเคยเห็นอืโอ้ not so bad actually mm hmm. ว่าเย็นก็ดอนธรรมดาตั้งเย็นก็เนี่ย ไปสิพายยางเขาไปเบิ่งนข้างในนะคะถาลูกก็นางทายอะ่ะเราจะเข้าไปในนั้นกันนะคะ <laughs>

Sophie, not come here <laughs> Silly cow Oh no That's Silly sheep They are scared, scared me. <laughs> That's <not always> <laughs> yeah. uh, We go Is look so in we there this place? Yeah, we can here yeah. So you can run around here. Oh, is so there all of this? Yeah. It's your, it's your and the woods. Yeah. Yes. Ah! We'll play it now. And we can walk, we can walk everywhere. Egg. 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 Egg shell, Can I have it? Oh dead, dead. Uh I smell. Why does it feel so fast if Yeah. Where do Come I come here. Somebody oh. can come down there and the winds we come up Okay. More series and it come inside. Can play high and seek you go out here. Look with the big tree here. Tree. No. Yeah, we yeah. mm -hmm. stay overnight here. Got there, yeah. Yeah. Got yeah, yeah, yeah. This is รถเท่านะคะจอดอยู่มองหันที่เอาเริ่มต้นที่เดินกันนะคะจอดอยู่มองหันตอนนี้เราเดินอ้อมกันแล้วนะคะเราก็จะกลับกันแล้วนะคะ I think Dadad keep something thereOh chicken maybe chick I don't knowOh don't pick that the the poo บ้านเค,ครขับรถมาส่งขบานนี่มี <Okay. S 1> สิ้นสุดการเดินทางนะคะตอนนี้เราเดินมาถึงรถเราแล้วนะคะหมอนี่เราทำมองจอรถเข้าสิจอดไว้ยังสี่ละ,ะ,กะเกษตร,เ,ระะเดินกันนะคะจริงเมื่อเศาร์เนี่ยเดินเติมภูหลังเสือโอ้มาเรืเลยนะะเดินกันเรียบร้อยแล้วนะคะทะไลท์วิด ถ้าชอบวิดีโอของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์น่าเพ n ง The Water <laughs> มาแล้วมาเล่นนำ้ำ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ขอบคุณวของเาหน้า้าน come on it's alright okay <laughs> <laughs> เล่นนำ้ำ <laughs> มาเล่นนำ้ำ <laughs>